สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับอ่ะมีชื่อว่า Bucksify นะครับก็จะเป็นแอปเขียวๆตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้รีวิวนานมากเลยนะครับก็เข้าเช็คเรื่อยๆนะแต่ว่าแบบสอบถามส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้นะครับเนี่ยก็ไม่ได้มาสี่วันละตัวนี้วันจนเหลือสูตรไปเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้ อ่าในส่วนของที่ได้จากเพื่อนนะครับก็จะได้เนี่ยทีละหนึ่งคะแนนสิบเก้าคะแนนประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมได้ตั้งแต่ห้าวันก่อนนะที่ได้คะแนน อ่าแล้วแต่ว่าแล้วแต่ช่วงนะครับอ่ะบางวันเนี่ยก็อ่าทำแบบสอบถามตัวไหนฟุกได้เนี่ยก็ได้เยอะหน่อยนะครับ อ่าได้มา เจ็ดพัน กว่าคะแนนมั้งรอบก่อนถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะนี่นะครับเนี่ย ห้าวันที่แล้วนะได้มา เจ็ดพัน กว่าคะแนนนะครับ คือมันทำแบบสอบถาม สี่พันสามร้อย คะแนนแต่ว่าผมได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับคือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้มาเป็น เจ็ดพัน นะครับก็ประมาณนี้ ในส่วนของแบบสอบถามที่ผมทำนะครับก็จะเป็น อ่า BitLab นะครับแล้วก็จะเป็น T-List ซะส่วนใหญ่เลย อ่าตัวอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองดู Uno นิดนึงนะ คือผมก็ไม่ได้ตามเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ก็ยังไม่ได้เดี๋ยวลองดูในส่วนของ T-List นิดนึง อ่ะมีมาอยู่นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะปิวค่อนข้างง่ายนะครับคือถ้าใครได้ทำก่อนตัวนี้เนี่ยก็จะได้นะครับ คะแนนแต่ก่อนมันได้เท่าไหร่หกสิบมั้งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหลือแค่สามสิบนะ อ่ะแล้วก็ไปบวกกับเปอร์เซ็นต์ตามเลเวลของเรานะครับซึ่งผมเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองใส่ไปก่อน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันปิวค่อนข้างง่ายนะครับ นะเดี๋ยวใส่ไปก่อน อืม โอ้ถ้ามาประมาณนี้เนี่ยก็ไม่โอเคละ คือผมทำแบบสอบถามชุดนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างบ่อยนะครับ เนี่ยมันก็เกี่ยวกับการเมืองนะครับพอเราตอบไปเนี่ยมันก็ ทำไปแล้วมันก็ปลิวนะครับก็ขออนุญาตกลับเลยแล้วกันนะ คือมันปลิวนะครับตัวนี้ถ้าเป็นแบบสอบถามประมาณนี้นะครับ คือทำเสร็จก็ไม่ได้คะแนนก็เลยไม่ทำดีกว่า อ่ะตัวนี้เนี่ยก็มีชุดหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวขอข้ามไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมมาทำอีกทีนึง แล้วก็ในส่วนของรับทุกชั่วโมงเนี่ยผมไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ คือมันได้น้อยมากนะครับได้ห้าถึงห้าสิบนะอันนี้คือเลเวลผมเยอะแล้วนะครับส่วนใหญ่มันจะได้ ห้าหก คะแนนประมาณนี้มันไม่คุ้มกับที่เรามารับทุกชั่วโมงแต่ก่อนเนี่ยผมมารับตลอดนะครับ อืมตั้งแต่มันอัปเดตใหม่ก็ไม่ค่อยน่า อ่าล็อกอินเท่าไหร่สูงสุดมันได้แค่หกครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็คะแนนได้น้อยด้วย แต่ว่ามันก็ได้ เอ็กซ์ พี นะครับก็ประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะได้ เอ็กซ์ พี ในการอัพเลเวลนะครับ บวกสี่นะ อ่ะ อันนี้เนี่ยได้แค่ห้านะครับ ได้น้อยมากเลย กว่าผมจะเลเวลอัพอ่ะ อ่ะ อีก สองพันหกร้อยสี่ นะครับ ถึงจะเลเวลไป หนึ่งร้อยสอง นะ อ่ะ จะได้เพิ่มอีก ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ตอนนี้หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ในส่วนของเช็คอินประจำวันเนี่ย เราต้องได้จากแบบสอบถามอย่างเดียวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ ถึงจะได้เช็คอินประจำวันหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ ก็ถ้าตัวนี้เนี่ยมันขึ้น missing นะครับ ก็คือไม่ได้เช็คอินประจำวัน มันจะนับรวมมันก็จะหักไปทีละสามวันนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า มาดูส่วนของการถอนนะครับ มีถอนเข้าคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ บิตคอยน์ไปถึง อ่า พวกนี้มีอยู่ หกเจ็ด ตัวนะครับ โอ้โห เป็นสิบพวกเนี้ย อ่ะ ประมาณนี้ หลักๆผมถอนเข้า True Money Wallet นะครับ ถ้าส่วนใหญ่เลย อ่ะ มีพวก อ่า Lazada Pico Lotus Starbucks ต่างๆนะ อ่ะ ส่วนใหญ่ผมเติมเข้า อ่า True Money Wallet นะครับ อ่ะ ตอนนี้เรทอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน อ่ะ ห้าสิบ นะครับ แล้วแต่เรทนะ เรทแต่ละวันไม่เท่ากันนะครับ ในส่วนของการถอน ตัวนี้เนี่ยผมถอนน่าจะเกิน ห้าสิบ ครั้งแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามาเช็คนานก็ อ่า ประวัติการถอนนะ อ่ะ สี่สิบสี่ ครั้งนะครับ ถอน หนึ่งร้อย ไป สี่สิบสอง ครั้งนะครับ ถอน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไป สอง ครั้งนะครับ ก็จะเป็นประมาณ